แผ่น จับเบาะกันไว้ดีๆทุกคนกำลังจะมันแล้ว กอง โอ้โห โคตรมัน คีย์บอร์ด โอ้โห สเต็ปนิ้วเทพมาอย่างไว อันนี้ต้องเป็นอาชีพ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์บ่นี่ โอเคครับทุกคนก็กลับมาอีกแล้วกับวัยรุ่น Roblox นะครับผม part ที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วเลย เรามาอยู่หน้าคฤหาสน์แล้วนะครับผมก่อนหน้านี้เราไปสนามบินแล้วก็ไปรีสอร์ทกันมาแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถกดกลับย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับ EP 1นี่เราเดินเข้ามาก็จะมีคนต้อนรับ bye bye อย่างนี้ สวัสดียิ้มตลอดเวลาเสพมาบ่ครับนี่ เรามาดูด้านซ้ายมือกันเลยดีกว่านะขวาร้ายซ้ายดีเราเริ่มจากซ้าย ทุกจุดทุกทางเข้ามีคนบริการทุกจุดเลยนะครับผม อันนี้ อ้อ นี่เป็นไง อ้าว อ้าวมา เอาว่ะได้1แต้มแล้วได้1ลูกแล้ว15แต้ม ติอ๋อโดนทิ้งห่างไป30แต้มไม่ให้ผมเล่นด้วยเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย มา แข่งกับผู้หญิงด้วย เอ้า จานโกงผมมะเนี่ย ทำไม เอ้า ยังอีก แก้ตัวอีกลูก มา โอ้โหสูสี มาผมได้15แต้มแล้ว15ต่อ40เรียบร้อยครับโอเคผมยอมแพ้ก็ได้เรามาในส่วนถัดไปกันบ้างดีกว่าก็จะเป็นที่ให้นอนเล่น เช่นเคยโอ้มีสไลเดอร์ลงมายันเบาะน้ำด้วยนะทุกคนยันสระน้ำเลยนะไหนเราลองไปเล่นหน่อยสิ <laughs> เกือบตายเอามือกุมหัว แล้วถ้าเป็นกระโดดล่ะ โว้ว โว้วเฮ้ยสูงขึ้นเรื่อยๆว้าว สูงอีก สูงขึ้นอีกกระโดดลงน้ำว้าว โหโคตรดีฟิลโคตรได้เดี๋ยวเราบินไปเอ้ยเราว่ายไปอีกฝั่งนึงดีกว่าบินมาจากไหนครับนี่ เรามีเพื่อนเล่นด้วยนะ เพื่อนเราขึ้นไปแล้วโอ้มีกระโดดสูงกว่าเดิมด้วยนะแต่กระโดดมันก็จะเหมือนเดิมแหละเราเป็นสไลเดอร์กันดีกว่านะ วู้ โอ้โห อ้าว เดี๋ยว ทำไมไม่ไหล เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีคนเชิญผมเข้าปาร์ตี้วะไม่เอาแล้วกันเราเข้าไปดูกันในตัวอาคารกันดีกว่า shop เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเข้าไปดูในตัวอาคาร ผมเจออะไรน่าเล่นแล้ว ไป ปีนบันไดขึ้นไป โอ้โหมาจากชั้น2เลยนะ มา ต้องให้ผมเล่นแล้วล่ะ ยาฮู นี่ไงหัวลงน้ำจุกไปดิดูดิเอาจะลอยขึ้นมาไหมแล้วเอามือไปกุมทำไมที่หลังหัววะนั่น หัวไม่แตกหรอกเพราะคุณ โอเคเราไปเข้าช็อปกันดีกว่านะเล่นน้ำเสร็จก็แบบซื้อของฝากนิดหน่อยอ่ะเนาะประตูจริงบอนี่ทะลุได้เลยเหรอ
Nope.
เอ้ยรู้ว่าเราต้องเข้าประตูนี้ ประตูนี้เปิดให้ไหม นี่ประตูจริงๆต้องอย่างนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง วู้ อ๋ออันนี้จะเป็นห้องส้วมอ๋ออ่างล้างมือตอนแรกผมจะกดคิดว่าเป็นทีวีนะทุกคน โอเคล้างมือเสร็จแล้วไปกันต่อเอ้ยผมชักจะสนุกแล้วกับเกม Roblox เนี่ยด้านในก็จะเป็นห้องรับแขกเรามาดูในส่วนของเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่า ทำนี่เป็นไง น้ำทั้งเกมมี5สีจริงๆเลยเป็นโอเรนเจอร์เลยเอาน้ำสีชมพูแล้วกัน กำลังทำแล้วก็กิน เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยนะทุกคน ทำเป็นเล่นไป ตรงนี้ก็จะเป็นบอกนะชั้นที่1เป็นล็อบบี้อาหารนะครับผมชั้นที่2เป็นสมาชิก AE ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4เราต้องไปดูกันหน่อยละอันนี้เป็นประตูทางเข้านะเมื่อกี้เราเข้าทางอื่นนะทุกคนเราไม่ได้เข้าประตูทางเข้านะว้าวชุดใหม่ อ้าวเดี๋ยว โอเคจิ้มปุ๊บนี่คือได้ชุดเลยเนาะ คอลเลกชันไหนครับเนี่ยนี่ดีกว่าเสื้อฮูดอ่ะใส่ ชุดฟรีนี่เอง นี่สบายสบายหน่อยใส่เสื้อ ใส่หมวกด้วยละกันนี่หมวกนี้ แล้วก็แว่นต้อง สีชมพูดิ ใช่ไหมโอ้โหเลนชมพูสวยจ้าบแต่ชุดผมขอเปลี่ยนเป็น hoodie เหมือนเดิมแล้วกันนะแบบมี hood อยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยแม่งเท่กว่าเช็คอิน
Okay.
เรามาดูห้องธรรมดากันก่อนนะทุกคนห้องธรรมดาที่1 2 3อ๋อว่าง4ห้องเนาะอันนี้ห้องดีขึ้นมานิดนึงนะทุกคนจะมีเตาไฟด้วยนะไฟมันจะไหม้ไหมนี่แล้วก็มีโทรทัศน์ด้วยชั้นบนสุดนี่คือของดีปะเราไปกันดีกว่า โอเคก็จบกันไปกับคฤหาสน์นะครับทุกคนเราไปสู่โลกความจริงกันดีกว่าเราไปกันที่เมืองโทเปียกันบ้างมาถึงกันที่โทเปียแล้วเมืองผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะแบบเวลาเล่นนะทุกคนถ้าใครพอรู้หรือใครพอทราบก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะเรามาเล่นกลองกันดีกว่าหรือว่าเป็นดีเจดี เอาดีเจก่อนแล้วกัน ไม่เห็นมีเสียงเลยโห หลอกผมอีกแก โหหลอกลวงผู้บริโภค อันนี้ เป็นไงเป็นคนเล่นแผ่น จับเบาะกันไว้ดีๆทุกคนกำลังจะมันแล้ว กอง โอ้โหโคตรมัน คีย์บอร์ด โอ้โห สเต็ปนิ้วเทพมาอย่างไว พอก่อนไม่ใช่ด้วยอันนี้ต้องเป็นอาชีพ โอ้โห เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์บ่นี่ โอ้ย หมุนฟรีขอหมุนหน่อยสิหมุนฟรีหน่อยได้อะไร ได้25 ticket ส่วน ticket เราก็เอามาแลกของได้ใช่ไหม โอ้ มีแลกรถด้วยนะแต่ เรามีแค่25 ticket หมุนฟรีทุก5ชั่วโมงนะทุกคน โอเคก็สำหรับคฤหาสน์อีกหนึ่งหลังนะครับทุกคนก็จบกันไปแล้วพาไปทัวร์นอกเกาะหมู่เกาะในฝันนะครับที่เราพาไปทัวร์ส่วนไลท์โทเปียจริงๆก็จะเป็น part หน้านะครับผมก่อนไปอย่าลืมฝากกด like Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ part หน้าเจอกันสิ่งที่เราจะไปก็คือร้านคาเฟ่ตำรวจแล้วก็โรงเรียนโทเปียนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจบไปกับการเล่นกลองให้ฟังแล้วกันนะ